โดนบ่โดนครับโดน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  โดนครับ นี่ โดนบ่ อู้โดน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 พี่น้องโดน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  โอ้ยองพันพี่น้องโอ้โอ้ โอ้ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามาหา เลาะเบิ่งปลาในครับ ว่าจะ ปลาฟูบ่มื้อนี้ แต่รับหมู่ว่านเนี่ยก็ได้ปลาหลายแต้มอยู่ครับ ทำเลกับน้องบกควงนะครับพุ่นนะครับ เอารอติดตามรับชมมึงครับ มานี่ครับ มานี่แล้วปลาในมานี่แล้ว นี่เด้ตัวมัน โดนบ่โดนครับโดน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  โดนครับโดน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  โดนครับโดนโดนโดน นี่ ตัว นี่ครับ นี่นี่นี่ นี่ สดปดครับ โอ้ โอ้ พอสมควรอยู่ครับผม ร้อย แต้มบักเอฟเลยครับ <coughs> ใส่ก็สิประมาณโลนี่พี่น้อง บ่ใหญ่ปานใดครับ ร้อย มาแล้วครับผม ยามเบ็ดบ่ได้พี่น้องมันต้องมีแนวใดกลับบ้าน ออกมาล่าแล้วมันต้องมีแนวใดครับผม อ่ะเก็บปลาก่อนครับผม โดนบ่ อู้โดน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 พี่น้องโดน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  โดนครับโดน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  โดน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  เอ้าหลุดแล้วบ่ โอ้ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ โอ้โอ้โอ้ แต่ตัวใหญ่แต่ว่า ดึงมาเลยครับ ดึงมาเลย โอ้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  โอ้ ตัวใหญ่เด้อพี่น้อง ดึงออกมาเลยครับ ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่พี่น้อง ใหญ่อยู่ สู้มันกัน เมียบ่ เมียไป ยอมไป ใครอยู่บ่มีของพันพี่น้อง โอ้ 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 ใหญ่ใหญ่พี่น้อง ใหญ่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  โอ้ บ่ทันได้ยอมพี่น้อง บ่ทันได้ยอม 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 โอ้ มันจะได้สู้ปลาใหญ่ นี่พี่น้องตัวมัน โอ้ ใหญ่เลยวะ ยอมแล้ว ยอมแล้ว มันยอมแล้ว ยอมแล้ว มันยอมแล้ว โอ้ เต็มเต็มครับ โดนเต็มเต็ม โอ้ บักใหญ่เลยครับ ไอ้มันคือสู้คักสู้เนี่ยแท้วะ สอดปลดเลย นี่เด้อพี่น้องตัวมัน พุ้นอะ ป๊าด โอ้ แต่เคยได้พี่น้องตัวใหญ่ปานนี้ เบิ่งติล่ะ มันจะมีไซส์ 6-7 โลได้ครับ ป๊าด มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว โอ้ สอดปลดเลยลูกดอก ใหญ่เลยพี่น้อง บักใหญ่เลย พุ้นอะ สู้วันเปีย 5 นาทีว่าองหนึ่ง แฮงคัก ว่าอยู่มันก็หนีแท้วะ สู้คักแท้ ตัวใหญ่พี่น้อง ตัวใหญ่ พุ้นอะ โอ้ แจ๋วแจ๋วพี่น้อง แจ๋ว เอา เราติดตามรับชมอีกพี่น้อง มื้อนี้คงสิกลับเลยแหละพี่น้อง เอาปลาไปอ้างแม่บ้านครับผม ได้สามแต้มครับ แต่ว่าถ่ายได้แต้มเดียว แต่ว่าตัวใหญ่นี่ครับ เอา รอลุ้นว่าแม่บ้านเพิ่นเห็นเพิ่นสิตกใจปะครับ ไปกันครับผม มาฮอดห้องแล้วครับผม เอาให้แม่บ้านเพิ่นเปิดเบิ่งพี่น้อง เปิดดูดิ
ฮะ มันคือตัวใหญ่แท้
จับปากมันยกขึ้นมาดิ เป็นไงพี่น้อง ปลากับเมียทอกันนะรถ เอาเดี๋ยวพาไปสั่งมึงพี่น้องว่าจักโลตัวนี้ ไป สั่งมึงแล้วพี่น้อง มันเป็นตาสั่งไงนะครับ มันจุดหาเนาะ ดูดิ 3 โลครับ มันก็สิ 3 โลกว่าอยู่ละ เอา มันแล้วพี่น้องมื้อนี้ ขอบคุณครับ ทุกการรับชม